การสมัครแอร์หรือสจ๊วตเนี่ยต้องมีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
อันดับแรกสุดเลยเนาะเรื่องของภาษาอังกฤษอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก
ที่เขาต้องมีไปสอบอะไรกัน
ค่ะ
นอกจาก TOEIC แล้วเนี่ยก็ต้องมีในเรื่องของการสื่อสารก็คือเราต้องสามารถสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นอย่างธรรมชาติอาจจะไม่จำเป็นต้องแบบสำเนียงเลิศสำเนียงไทยก็ได้แต่ขอให้แบบคุยรู้เรื่องนอกจากนี้เนี่ยยังต้องมีในเรื่องเกี่ยวกับบุคลิกภาพด้วยกรรมการเนี่ยเขามองหาคนที่เป็นตัวของตัวเองนะคือไม่จำเป็นต้องแบบเก่งที่สุดสวยที่สุดภาษาเลิศที่สุดแต่ว่ามีเสน่ห์เป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีความที่แบบเข้าถึงง่ายมี
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
จิตใจรักงานบริการแล้วก็สามารถทำงานเป็นทีมร่วมกันได้
อะไรคือเกณฑ์ในการเช็คว่าคนนี้มีจิตใจในการรัก
แบบนี้
นักงานบริการ
การบริการ
ค่ะเริ่มจากคำถามที่กรรมการจะถามยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดสมมุติว่าผู้โดยสารเนี่ยเขาเหวี่ยงมาเลยนะคะ flight มัน delay แล้วเขาโกรธมากเลยอะค่ะ
อืม
โทษนะคะคุณแอร์10 ชั่วโมงแล้วนั่งรอคุณให้ที่ฉันทำอะไรร้อนก็ร้อนแอร์ก็ไม่เปิดอะไรคืออะไรอ่ะ
แล้ว ฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้ กับคุณ10 ชั่วโมงเหมือนกัน
โอ้หนูนึกไม่ออกเลยอะว่าต้องตอบยังไงเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดของแอร์แต่ว่าแอร์ต้องอยู่รับหน้าตรงนั้น
ใช่ เราเนี่ยก็ต้องไม่แสดงออกทางสีหน้าโอเคเราทำหน้าว่าเราผิดนั่นแหละแต่ว่าเราก็ต้องอธิบายเขาเข้าใจว่าเพราะอะไรถึง delay เพราะว่าเป็นสภาพอากาศหรือเพราะ
ค่ะ
ความปลอดภัย
อะไรเพราะความปลอดภัยอะไรอย่างนี้